สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมลี่ทหารมาแล้ว สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยพี่น้องคะตีบอลเล่เตะบอลเทสทุกอย่างพี่น้องคะตอนนี้นะคะเมื่อกี้ตีบอลเล่ชนะไปแล้วสีชมพูนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงลง เมลี่ก็ร้อยมานั่งให้กำลังใจผู้ชายเตะฟุตตะกร้อทีมกับน้องแคมทีมกับน้องเอนะคะ ตอนนี้มานั่งเชียร์น้องแคมเตะตะกร้ออยู่พี่น้องคะมาดูอ๋อ แคมสู้สู้น้องแคมสู้สู้น้องแคมสู้ตายไว้ลายสู้สู้น้องแคม
8 ต่อ 8สีฟ้าจะเป็นผู้เสิร์ฟบอลนะคะ
น้ำมันเบิร์ดค่ะ
สู้สู้น้องแคมสู้สู้น้องแคมสู้สู้
น้ำมันเบิร์ดแล้วขี่รถแห่น้ำมันเบิร์ด
บังหันนะเขาชนะแบบขาดลอยมันบอ
หลุดหูเลย น้องเอ
โอ๊ยบัลเล่ไม่อยากจะพากร้อยวาสนานะคะ
หนี
น้องแคมสู้สู้น้องแคมสู้ตายน้องแคมไว้ลายสู้ตายสู้สู้มาเสีย
สกอร์อยู่ที่ 9-8นะคะ
กองน้ำมันเบิร์ดแล้ว
ผู้ชาย ไปเลยไปแทงเจ้าของเลย
มันนำสาเติมก้อนหนึ่งว่าจัน
มาให้แม่กอดที่หนึ่งสักก้อนขนาด
เสิร์ฟไม่ข้ามเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นสีฟ้าค่ะ
จะมาเหยียบตีนแม่พร้อมพวกนั้นนะ
ตัว เอามาจุบกัน
เปลี่ยนตัวค่ะสีชมพูเปลี่ยนตัวนะคะแพรวพราวลงมาแล้วค่ะ
มาเชียร์น้องแคมพี่น้องคะ เดี๋ยวต้องมาจังยามไปวงบอลเล่มาเบิ่งผู้ชายก่อน
เนี่ย
เลิศ อร่อย
โอ้
เลย
ที่ร่มหรอค่ะ
บันขาแบบเลิศ
ลองไว้ลองไว้บิวตี้ว่าไง ถึงหลัง
ออกออกออก
ออกไปเลย
ออกค่ะ
สกอร์อยู่ที่10-9สีชมพูนำนะคะ
จัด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 
ต่อไปเสิร์ฟโดยใหม่พัชรีนะคะ
เอาเลยแคบเลยเลิศ
อีผักแหมน้ำเลย
โอ้ย เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
บักผักวิจีแดกพวกเรา ลงค่ะลงค่ะ
เอสลงไปแล้ว 11-9ค่ะสีชมพูนำ
เออเลิศเกือบเป็นเตะไม่รีบพร้อม
ลูกแรกในโลกนะคะ ที่ลงนะคะ
อุ้ยน้องเออน่ารักมากเลยวันเนี้ย
11-9นะคะสีชมพูนำค่ะเสิร์ฟต่อด้วยใหม่พัชรีค่ะ
11-9
บอลเล่กับสุดฤทธิ์พี่น้องเดี๋ยวนี้เป็นเล่ แต่ว่าตอนนี้พาเบิ่งตะกร้อก่อน เออ เดี๋ยวพาเดินไปดู ตะบอลเล่ด้วย
ชมพูได้แต้มค่ะ
12-9ค่ะสีชมพูยังคงเสิร์ฟอยู่โดยใหม่พัชชี
กินแต่ลูกเสิร์ฟก็พอเออ
สีชมพูอาจจะชนะอีกเลยพี่น้องค่ะบอลเล่ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆให้ดูนะคะวันนี้นะจ๊ะ
หัวหน้าแพรพาบอกว่าสีฟ้าเอากระด้งไหม
<laughs> พาไปยังไปหาเพื่อน เอ อยู่นี่ แฟนใหม่เมลี่เอง สีด้วยกันด้วย
เออเออเออ
เบิ่งที่ล่ะบอลเล่บอลเล่จังได้เซตสองกับชนะเปลี่ยนเซตก็ลงรอบนี้แม่เพียวลงพร้อมคุณแม่เพียวเห็นบ่เพียวบ่
สีชมพูผลักมากเลยนะคะ ไปเสิร์ฟสีแทนเลย
14-9 ค่ะ สีชมพูเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ่
แม่เพียวกับยายใหม่
แม่นค่ะเสิร์ฟต่อด้วยแม่บินเหรอค่ะมาดิค่ะหมุนอีกหนูหมุนอีก
ไม่ใช่ใหม่สิ ไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่ใหม่เสิร์ฟ เลิศ เลิศเลิศ
สีฟ้าเปลี่ยนตัวค่ะ น้ำตาลมาลูก น้ำตาล
มาแล้วค่ะ
ดูบรรยากาศพี่น้องขามวยทั้งเมือนทั้งมวยเตะฟุตบอลแล้วเกือบมันตายเฝ้าแล่นไปกินข้าว
มาสู่กับแพ้ผ้าออกมาสั่น สายเสียได้หลุด
ปากแหงข้อแหง
ชายเสือนั่นหลุด
ได้หลุดนะคะโอ้ย
เกือบตายแล่นเตะฟุตบอล ลอดแห้งกันยังมาเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศเลิศๆ เออ เฮ็ดจังได้กันชนะ
คาดว่าใหม่พัชรีจะเสิร์ฟยาวเกมเลยนะคะ
เออ
ว่าตายตายตาย
บอลเล่กับตะกร้อแข่งพร้อมกัน
บ่ได้เมียย้อนนี่นะครับเมีย
บอลเล่กับตะกร้อแข่งพร้อมกันนะคะ
9-9แพ้ผ้า
เปลี่ยนตัวค่ะ
เส้นขาดแท้
เปลี่ยนตัวค่ะ
เฮียลงมาแล้วค่ะ
เฮียตัวลงมา
แนกเสียเลยเร็ว
ไม่มีผัวเมียค่ะไม่มีผัวเมียค่ะ
บ่มีเสียแล้วเสียกระเทยเสียงเบิดแล้ว
มีแต่ศัตรูนะ
กระเทยจนว่าเสียงเลิศเลิศบีแข่งปั้นมากเลิศน้องบีน้องปั้นเลิศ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 
ตบจังใดเมลี่ตบจังใด
ฉันบ่ได้ซ้อมน้ำมูเนาะมาว่ากันเตะ
โดดบ่เกินโดดบ่
บ่แม่นโดดบ่ขึ้นมันบ่ได้ซ้อมตเลิศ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 ไม่หยังล่ะ
โดดบ่เกิน
นั่นนั่น
อุ้ยงวงคือหลายเท่
ทำท่าเล่นเป็นสลับฟุตบอลชนะเหรอ
อีหลีฮะ เอ้ย แล้วเบิ่งเพิ่นตีกับบ่ถึกไม่ใช่ปอ
18-9
ฝุ่นนี่ลุยเพิ่นอยู่ภาคไอ้ฝุ่น นู่นนี่
เสียงบ่มีอีหลีเลยเสียกระเทยเบิดเลย
มีหนึ่งของยาใช่ไหม
เฮ้ยสิ
มีหนึ่งของยา
อีหยังผัวกับเมียคือแลนสักอ่ะลอดลอดลอด แลนไปเดาผัวสุดฤทธิ์ไม่ใช่ไหม
19-9
19-9
ชมพูเสิร์ฟต่อด้วยใหม่พัชรีค่ะ
เหยียบเส้นนะแม่
พี่ครับไป
ใช้งวงฟาดมาแล้วค่ะ ดูสิดูสิ
อีหนู ฮัด ลงมาเล่นน้ำเขาเราบ่
โอ้ลงแล้วเมื่อยสิตาย
เตะฟุตบอลพร้อมแม่นบ่เลิศอยู่บ่
ลูกแรกค่ะ
ปากแห้งคอแห้งบ่เลือกคนจะได้แล่นไปกินข้าว
แม่นแดดว่ะย่านได้เอิ้นล่ะรถรีฟ้อมัน
สีฟ้าได้แต้ม
อีหลี
บ่แดดซื่อๆ
บอลระบอก
ขนาดเตะซ้ำนั่นได้หนึ่งแบบจนว่าเมื่อยจนสิหักแตก
ตายแท้ๆเลือดเดือนไหน
อีหลี
บิวตี้ต่อไปนูซี่รับ เกตตั้ง อีแคทถือ
<laughs> เอ้ยไม่อยากแข่ง
ทีมพยาบาลแคทนี่เป็นคนเอามานะคะคาดว่าจะได้เอามาดูแลตัวเอง
<laughs> อิ้ว
น้องสแลกเมื่อกี้ค่ะ
เฮ็ดจังได้กันชนะอีก
ใช้เท้าใช้มือนะคะ
21-11 นะคะชมพูนำค่ะเซอร์โรซี่ค่ะสุดสวย
พี่น้องคะ อีกสามลูกสีชมพูก็ชนะแล้วนะจ๊ะ
ถ้าเซตนี้สีชมพูชนะก็ชนะขาดไปเลยนะคะ
ออกค่ะ
คือสิค่าส่งนะบันเนี่ย
โอ้ย
เสิร์ฟมานี่แน่แหมนี่หน้าด่างนี่บ้านถือบอลอยู่นี่ เสิร์ฟมานี่นี่นี่
ถึงลูกแรกแล้วลูกนึงแล้ว
ตั้งให้แพ้
อุ้มป่ะแม่
23-10
สาวน้องการสนุกไหมลูก
สนุกมากค่ะพอดีว่าแบบโอ้เลิศ
เออ
ก็คือแบบ
มวนบอ
เปื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วเห็นบอแต่ว่าขนาดก็ยังสวยอยู่คนสวย
สวยใช่ไหมเพราะสวยใช่ไหม
สวย สวยลูกสวย
โอเค number one
จ้าเอ้าชนะละบอ
อย่างล่ะแต่กับห้อง
14-23
โอ้ย14-23เออเอารถรีเฟอร์ไปหับเมย์แคทนะสัว
ลูกสุดท้ายนะคะ ถ้าสีชมพูชนะคือชนะขาดไปเลยนะคะ
ฮับอัพอัพ
ดูตะกร้อต่อนะคะ
ฮัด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 ลูกสุดท้ายนั่ง
สวยแล้วสวยแล้ว
เลิศไปเพียว
จบแล้วจบแล้ว มาแล้วมาแล้วไปเลย
เอ้าสีชมพูชนะนะคะ สีชมพูชนะไปวอลเลย์บอล
25-14 นะคะ
14 นะคะ ผลสรุปเพราะว่าชมพูชนะนะคะ
ชมพูชนะ
นักกีฬาเส้นหลังค่ะนักกีฬาเส้นหลังค่ะ
ต่อเลยนะคะ
เส้นหลังพี่น้อง
นักกีฬาเส้นหลังนะคะ แพรวพราวแพรวพราวเส้นหลังจ้า นักกีฬาจับมือนะ
ชนะนะคะบอลเล่ชนะแต่ว่าฟุตบอลแพ้นะคะ
จับมือค่ะ
เลิศ
นักดนตรีและก็ทีม
2-0 เซตนะคะ
เลยค่ะจับมือค่ะ
ของทีมน้องใบปอนะคะ มาถึงสนามแล้วสวอปต่อเลยนะคะเพราะว่ามี
อุ้ยใบปอมาแล้วพี่น้องขาใบปอมาแล้วถ่าเต้นหน้าห้าน
แพทย์ standby อยู่ตรงนั้น
รอเต้นหน้าห้านนะจ๊ะ
แพทย์รออยู่
โอเคค่ะพี่น้องขาถ่ายบรรยากาศแบบคร่าวๆให้ดูนะคะว่าสนุกสนานมากโอเคพี่น้องคะไปเต้นหน้าห้านก้อนใบปอมาแล้ว
ต่อไปเชียร์ตะกร้อนะคะเชียร์ตะกร้อ เชียร์ตะกร้อนะคะ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ไปเคลียร์ตะกร้อต่อ